คนมาพบกับของเล่นสุดน่ารักของเรา นี่เรามาเจอตัวแรกกันเลย เจ้าหมูน้อยพิก พิก นี่หมูน้อยของเรานะ เฮ้ย วันนี้หมูน้อยของเราอาจจะ เหนื่อยเกินไป หมูน้อยของเรากินอิ่มมาเยอะ คงจะเหนื่อยมาก งั้นปล่อยให้เขาพักผ่อนไปนะทุกคน อืม เจ้าช้างน้อยช้าง elephant นี่ ช้างของเรา และเจ้าหนู เมา นี่เข้าไปแล้ว ทุกคนอย่าให้เขาไปไกล อย่าให้เขาไปไกลจากเรานะเราต้องจับเชือกเขาไว้นะ นี่ตัวต่อมาเจ้าช้าง elephant ของเรา นี่ช้างตัวนี้มาก้านกล้วย นี่ ต่อมาเจ้าไดโนเสาร์ นี่ ไดโนเสาร์ของเราน่ารักไหมทุกคน อืมโอ้ยทุกคน ต่อด้วยเจ้าช้างสีเขียวนะ อืม ปล่อยให้เขาเดินไป ตัวต่อมาเจ้าม้า นี่ม้ากับกับของเรา ไปแล้วทุกคนดูนี่ ทุกคนดู มาแล้ว โอ้โหช้างตัวนู้นเรา ไปสักไกลเชียว นี่ มาแล้ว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  โอเคนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะสวัสดีค่ะ